ธรรมะคู่บุญ
การสร้างความดีย่อมมีอุปสรรคค่ะ ยิ่งสร้างความดีมากเท่าไหร่ อุปสรรคก็ยิ่งมีมากเท่านั้น เพราะมนุษย์เรานั้นเกิดมาเพื่อสร้างความดีใช้หนี้กรรมค่ะสำหรับในช่วงสาระธรรมจากศูนย์วิปัสสนาวัดมหาธาตุนั้น จะมีข้อคิดดีๆอะไรที่น่าสนใจบ้างติดตามชมกันนะคะ
ท่านผู้สนใจในธรรมทั้งหลาย วันนี้รายการธรรมะคู่บุญ ในช่วงของสารธรรมจากศูนย์ศึกษาและปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานนานาชาติ ของวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์กรุงเทพมหานคร ก็ได้กลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ก็จะได้นำหลักธรรมคำสอนในเรื่องความดีเป็นสิ่งที่เราต้องทำทุกวัยและทุกวัน มาพูดให้กับท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้ได้รับชมกัน เทปนี้ก็ออกอากาศในช่วงของ การเข้าพรรษาเขาเรียกว่าฤดูการเข้าพรรษาหรือเทศกาลเข้าพรรษา พอจะเข้าพรรษาเนี่ยหลายท่านก็มีความตั้งใจ ในการที่จะลดละเลิกอบายมุขต่างๆหรือสิ่งที่ไม่ดีต่างๆซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเป็นเรื่องที่น่าอนุโมทนา แต่ความจริงแล้วเนี่ยถ้าเราลดละเลิกเพียงแค่ช่วงใดช่วงหนึ่ง ดีแต่ยังไม่พอ ถ้าเราสามารถลดละเลิกได้ตลอดไปจะเป็นเรื่องที่ดีมาก โดยเฉพาะการทำความดีเนี่ยถ้าเราทำความดีเป็นช่วงๆก็ดีในระดับหนึ่ง แต่ถ้าเราทำความดีตลอดทุกเวลาทุกวัยก็จะเป็นเรื่องที่ดีมาก อย่างที่พระอาจารย์ได้ ตั้งหัวข้อเรื่องตอนต้นว่าความดีเป็นสิ่งที่ต้องทำทุกวัยและทุกวัน อาจจะมีข้อสงสัยว่าทำไมเราต้องทำทุกวัยทำไมต้องทำทุกวัน ที่ต้องทำทุกวัยเนี่ยเพราะถือว่าความดีนั้นเป็นสิ่งที่เราทุกคนต้องทำวัยเด็กก็ต้องทำวัยหนุ่มสาวก็ต้องทำ แล้วก็แม้แต่คนแก่ยิ่งต้องทำถ้าเราไม่ทำความดีในวัยเด็กถ้าเผื่อเราตายไปซะก่อนนะซึ่งท่านผู้ชมก็คงเห็นอยู่เสมอๆว่าคนที่ตายเนี่ยบางทีขวบ2ขวบก็ตาย3ขวบ5ขวบก็ตาย10ปี5ปีก็ตายซึ่งก็มีให้เราเห็นนั่นแสดงว่าการตายนั้นมีทุกวัน ดังนั้นเมื่อการตายมีทุกวันเราก็ต้องทำความดีทุกวัน แม้จะเป็นเด็กนะก็จะต้องฝึกนะก็ต้องฝึกให้ลูกให้หลานเราเนี่ยทำความดีให้เป็นก็คือต้องทำทุกวัยทั้งวัยเด็กวัยหนุ่มสาวหรือแม้แต่วัยสูงอายุเราก็เห็นกันอยู่เสมอๆก็คือไม่มีใครหนีความตายได้เลยเด็กก็ตายหนุ่มสาวก็ตายคนแก่ก็ตายดังนั้นเรา จะเห็นได้ว่าตายได้ทุกวัยเมื่อตายได้ทุกวัยเราจึงต้องทำความดีทุกวัน อาจจะมีข้อสงสัยทำไมต้องทำทุกวันนานๆทำไม่ได้หรือทำบ้างไม่ทำบ้าง ก็เหมือนกับการที่เรารับประทานอาหารนะเราไม่ได้ทานแค่ปีละครั้งสองครั้งแต่เราทานทุกวัน แล้วความจริงเนี่ยบางท่านทานวันละตั้งหลายมื้อด้วยซ้ำไป5มื้อก็มี3มื้อก็มี เมื่อเราทานข้าวบ่อยเราดูแลกายเราก็ต้องดูแลใจด้วย เราจึงต้องพยายามทำความดีทุกวัน ถ้าเราไม่ทำทุกวันเนี่ยอกุศลก็คือโลภะโทสะและโมหะจะแทรกเข้าไป เมื่ออกุศลแทรกเข้าไปสู่ใจของใครแล้วใจของคนนั้นก็จะเริ่มเศร้าหมองขุ่นมัว เมื่อใจของคนคนนั้นเศร้าหมองขุ่นมัวเนี่ยเขาก็จะคิดแต่เรื่องที่ไม่ดีพูดแต่คำพูดที่ไม่ดีแล้วก็ทำแต่สิ่งที่ไม่ดีตามมา ดังนั้นเราจึงต้องมีการทำความดีกันทุกวันเพื่อที่จะเป็นการล้างใจของเราเนี่ยที่เศร้าหมองที่ขุ่นมัวด้วยโลภะบ้างโทสะบ้างหรือโมหะบ้างเนี่ยให้มันหายนะหายขุ่นมัว ถ้าเราปล่อยให้ใจของเราขุ่นมัวอย่างนี้เนี่ยถ้าเผื่อว่าเกิดเราตายไปในขณะที่ใจของเรากำลังขุ่นมัวอยู่ด้วยอำนาจของกิเลสตัวใดตัวหนึ่งก็จะทำให้เราไปอบายทันทีก็คือสถานที่ที่มีแต่ความเสื่อมไม่มีความเจริญ ดังนั้นความดีเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่เราต้องทำทุกวัยแล้วก็ทุกวัน เด็กก็ต้องสอนให้ทำนะคนหนุ่มสาวก็ต้องทำ บางคนนั้นพ่อแม่มักจะคิดว่าเด็กยังไม่ต้องทำก็ได้โตแล้วค่อยสอนค่อยฝึกให้ทำความดีบางครั้งช้าเกินไปไม่ทัน ถ้าเผื่อว่าลูกเราเสียชีวิตตั้งแต่ตอนเด็กเขาก็ไม่มีโอกาสได้ทำความดี บางคนตอนที่เป็นหนุ่มสาวก็มัวแต่เที่ยวหรือมัวแต่ทำงานจนลืมสั่งสมความดีคิดแต่ว่าเดี๋ยวรอให้อายุมากค่อยไปเข้าวัดถือศีลปฏิบัติธรรมบางคนก็เสียชีวิตตั้งแต่ยังหนุ่มยังสาวจะเห็นว่าบางคนเนี่ยเพิ่งรับปริญญาไม่กี่วันก็เสียชีวิตไปแล้วก็มีทั้งที่อยู่ในวัยที่แข็งแรงก็เกิดอุบัติเหตุขึ้นมาหรือบางครั้งก็ป่วยเสียชีวิต หรือบางท่านแม้จะรอและพยายามรักษาชีวิตตนเองไว้จนกระทั่งถึงอายุมากก็ตามแต่สุดท้ายก็ต้องตายอยู่ดีหรือ ความแก่ชราก็เป็นอุปสรรคดังนั้นอยากให้ทุกท่านเนี่ยทำความดีทุกวัยแล้วก็ทุกวันระลึกนึกถึงอยู่เสมอตลอดเวลาว่าความดีเป็นสิ่งที่เราต้องทำทุกวัยและทุกวัน
ธรรมะคู่บุญ